สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันเสาร์นะครับที่ ยี่สิบ ธันวานะครับวันนี้วันหยุดของใครหลายๆคนนะฮะ ไปไหนกันบ้างเอ่ยนะครับบางคนลาแล้วนะเออมีฮะ คนรู้จักเขาลา ลาก็คือเริ่มเที่ยวนะฮะเริ่มเดินทางแต่วันนี้นะฮะและสัปดาห์หน้าเขาก็ไม่ทำงานนะครับจน นู่นเลยนะครับหลังปีใหม่นะฮะโอ้โหอยากได้แบบนี้บ้างอะนะฮะ อย่าแบบลาสองอาทิตย์เออเพื่อนว่าถ้าอยู่ๆผมขอลา ไม่มีดวงเลยสองอาทิตย์อะไรเงี้ยนะฮะ โอเคไหมถ้า ถ้าแบบขอลาอะไรเงี้ยนะฮะดวงรายวันไม่มี ดวงตอนทักทายเช้าไม่มีดวงกลางคืนไม่มี <laughs> แล้วก็ดวงรายสัปดาห์เออหรือว่าดวงครึ่งเดือนไม่มีนะฮะ หรือเคล็ดต่างๆไม่มีเออ หายไปสักสองสัปดาห์นี้จะเป็นไงบ้างนะบางทีก็นึกกันนะ เออแต่ก็คงมีแต่ละช่องผมว่าก็น่าจะมีเนาะเพื่อนอาจจะไปดูช่องอื่นอะไรก็ว่าไปนะฮะ แล้วพอกลับมาก็ ก็มาเจอกันเอออะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ถ้าเป็นไม่ได้ ก็เจอกันทุกวันก็ดีเนาะ ชอบชอบอัดคลิปให้ฟัง โอเคนะฮะแล้วก็วันนี้ฤกษ์งามยามดีมีนะฮะฤกษ์คล้ายๆเมื่อวานเลย คือฤกษ์เกี่ยวข้องกับการไหว้พระสวดมนต์อธิษฐานจิตขอพรเพื่อนครับช่วงนี้ทำบุญขึ้นนะ ทำแล้วเออมีเรื่องสบายใจ ทำแล้วเออบางทีมันส่งผล ไวเออทำแล้วบางทีมัน ทำให้ปัญหาบางอย่างมันเบาลงอะไรเงี้ยนะเออก็เรียกทำบุญขึ้นนะฮะ ก็ก็เหมาะนะฮะในช่วงนี้นะเผื่อเพื่อนมี ความคิดอยากจะเออทำอะไรช่วง วันหยุดพอดีนะฮะเสาร์อาทิตย์ชวนแฟนไปทำบุญสร้างกุศลในมุมที่เราต้องการนะฮะเออจริงๆบุญมีทุกแบบแหละ บางคนจะเป็นชอบ ทำบุญกับพระทำบุญกับวัดโอเคตามที่ท่านศรัทธาเพราะบางคนก็มี ครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนตัวเองมาฮะหรือว่าที่เรา รู้สึกว่าเออมีความสุขใจในการที่ได้รับฟังเทศน์ฟังธรรมอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือบางคนจะทำบุญเกี่ยวข้องกับเรื่องของการช่วยเหลือชีวิตคนและสัตว์ บางคนทำบุญเกี่ยวข้องกับเรื่องของ บางทีนะคนที่ ผมจะเรียกว่าการช่วยเหลือในยามตกทุกข์ได้ยากนะครับคือเพื่อนๆครับบุญอะไรที่เป็นเรียกบุญ บุญส่งด่วนนะฮะเออบุญส่งด่วน ก็คือกำลัง มีเหตุเคราะห์ใหญ่หรือมีใครเดือดร้อนด่วนหรือมีภัยต่างๆที่เป็นภัย อ่าเรียกว่า ภัยธรรมชาตินะฮะอะไรเงี้ยคือมันเป็น ความเดือดร้อนด่วนเลยไหมฮะ แล้วเราได้มีโอกาสได้ทำ กุศลแรงนะกุศลไวเนี่ยเขาได้ใช้ทันที หรือคนตกทุกข์ได้ยากเอาไป ใช้เกิดประโยชน์หรือเขากำลังเศร้าที่สุดนะฮะแล้วเราอยู่เราก็ยืดมือมา แล้วก็ดึงเขาในจุดที่เขากำลังล้มนะฮะ เนี่ยครับบุญแรงนะฮะสะท้อนไว หรือเรียกว่าอานิสงส์กลับมา ได้แบบเต็มที่นะฮะเพื่อนๆก็ลองนำไปใช้นะเผื่อใครที่แบบคนรอบตัวเรากำลัง ทุกข์ยากลำบากหรือว่ามีอุปสรรคต่างๆหรือกำลัง ชีวิตกำลังย่ำแย่ที่สุดนะฮะเราช่วย ปัจจุบันทันด่วนมันจะมีกุศลแรงนะครับโอเคครับมาดูต่อ เรื่องของ เลขและสีมงคลครับมีอย่างนี้ฮะ เลขแรกครับที่ใช้ได้ดีเป็นพิเศษฮะเลขเก้า นะฮะเราเริ่มที่เก้านะ เลขต่อมาครับ ที่ใช้ได้ดีเป็นพิเศษ คือเลขสามนะฮะ เก้า สาม หนึ่ง แปดนะครับเออเก้าสามหนึ่งแปดแล้วก็เลขที่ ไม่ค่อยถูกโฉลกนะฮะหรือ มักไม่ค่อยใช้ฮะคือเลขสี่นะครับ สีที่ถูกโฉลกครับสีแรกคือสีดำ สีต่อมาคือสีแดง สีต่อมาคือสีชมพู สีสุดท้ายนะฮะที่ใช้ได้ดีเป็นพิเศษคือ สีเทานะครับ แล้วก็สีที่เลี่ยงๆคือสีเขียวนะฮะ สีเดียวนะครับ แต่อย่างที่บอกฮะสี อะไรพวกนี้เพื่อนๆนำไปใช้ตามกาลเทศะนะ เพราะบาง บริษัทมีชุดยูนิฟอร์มเสื้อทำงานสีเขียว เราไม่ใส่สีเขียว เพราะสีเขียวไม่ถูกโฉลก เราก็จะซวยได้ ถึงใส่สีถูกโฉลก ก็ซวยได้เช่นกันถูกไหมครับ รวมถึงนะฮะซ้ายขวา วันนี้ให้เลือกฝั่งซ้ายนะครับ และถ้าต้องเลือกบนล่าง วันนี้เลือกบนอีกสักวันนะครับ อย่าลืมนะฮะซ้ายขวาให้เลือกซ้าย และบนล่างให้เลือกด้านบนนะครับประมาณนี้เนาะ เพื่อนๆครับในช่วงวันนี้นะครับดาวพระจันทร์เขาย้ายตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะฮะย้ายตอนสองทุ่มเศษ มันดันไปเจอดาวอาทิตย์และดาวอังคาร กลายเป็นอาทิตย์เลขหนึ่ง จันทร์เลขสอง ดาวอังคารเลขสาม พอเจอกันกรุ๊ปนี้นะฮะมันไป spark ชีวิตหลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของถ้าเป็นเรื่องของมุมมองความรักนะฮะ มันจะมีเหตุเรียกว่า รักสามเศร้าเราสามคนนะครับ ฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องของชีวิตคู่ดีๆ บางทีมีเหตุปัจจัยให้ทะเลาะเบาะแว้ง บางทีมีเหตุปัจจัยให้ เกิดเรื่องแรงๆ บางทีมีเหตุปัจจัยให้เกิด เหตุต่างๆที่ทำให้เราผิดศีลผิดธรรมได้นะครับ ฉะนั้นวันนี้นะฮะมันก็เป็นวันหยุดเนาะ บางคน ไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะฮะฉะนั้นต้องระมัดระวังกายใจดีๆนะ แล้วก็ระวังปัญหาทางเพศนะฮะ เรื่องของ การกลับดึกเรื่องของ ภัยบางทีไปทำงานกลางค่ำกลางคืนนะฮะ แล้วเจอภัยที่ ถูกคุกคามทางเรื่องเพศได้ต้องระวังเป็นพิเศษนะฮะเรื่องนี้สำคัญนะ ทั้งตัวเราหรือว่าถ้าใครที่แบบมีลูกหลานมีแฟน ต้องกลับดึก พยายามไปรับไปส่งได้ ก็จะดีนะฮะ แล้วก็ประกาศต่อมาครับ ดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวอังคารนะฮะไป spark กรุ๊ปดาว ในดวงเมืองคือดาวพฤหัสและดาวเสาร์นะฮะโอ้โหมีแต่ spark แรงๆทั้งนั้นเลยนะครับ มันหมายถึง ภัยแรงๆภัยร้ายๆหรือข่าวแรงๆเขาที่แบบฮือฮานะฮะ นี่แหละ ก็กลายเป็นว่าช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์นะฮะเมื่อวานผมก็พูดไปแล้ว มันจะเป็นวันที่เกิดเรื่องไฮไลท์นะเรื่องแรงเรื่องที่ตื่นตาตกใจ เกิดเรื่องอะไรที่แบบ เรียกว่า ทำให้บางคนอกสั่นขวัญแขวนบางคนก็ รู้สึกแบบอู้มีเรื่องที่แบบน่าอึ้งนะฮะนี่ครับสิ่งต่างๆมันจะเกิดขึ้นเหล่านี้นะฮะ แล้วแต่มุมมองคนแต่อย่างน้อยให้รู้ว่า สองสาม วันนี้ มีเรื่องสำคัญในบ้านเมืองนะครับ ทีนี้ครับเราก็ดูต่อว่าเออเราช่วงนี้ เราสามารถ สร้างประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับในระยะนี้ อย่างแรกครับ มันเป็นกรุ๊ปดาวเออที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการตัดสินใจนะ เผื่อจำเป็นจะต้องตัดสินใจ เรื่องสำคัญสำคัญอะไรก็ตาม เราสามารถตัดสินใจในช่วงนี้ได้นะครับ หรือตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญตัดสินใจในช่วงนี้ ก็มีเกณฑ์สำเร็จนะฮะอันนี้อย่างแรกเผื่อต้องตัดสินใจนะ อย่างที่สองนะฮะ ระวังภัยทางยานพาหนะนะครับ แล้วก็เรื่องของฟืนไฟ ดาวอาทิตย์ดาวจันทร์นะฮะให้ดาวอาทิตย์กับดาวอังคารนะฮะอาทิตย์เลขหนึ่งอังคารเลขสาม คู่ดาวหนึ่งสามสามหนึ่งนะครับมันเป็นคู่ดาวแห่งความแรง ฉะนั้นบางคน ดวงแข็งดวงแรงเนี่ยพอใช้ดาวได้หนึ่งกับสามหรือสามหนึ่งนะ ชีวิตรุ่งโรจน์เปรี้ยงเลยนะครับดีมาก แต่บางคน ดาวค่อนข้าง เซนซิทีฟอ่อนหวานอ่อนไหว และดันไปเจอดาวแห่งความแข็งแรงแข็งโป๊กนะครับเรียกว่า เป็นดาวที่ค่อนข้างจะ รุนแรงนะฮะอ่าขึ้นแรงลงแรงนะฮะ พอใช้เลขหนึ่งสามหรือสามหนึ่ง โอ้โหชีวิตมีแต่ปัญหาวุ่นวายเยอะเลยก็มีนะฮะแล้วแต่คนแต่แน่นอนว่าดาวกรุ๊ปนี้เขา กำลัง spark กันนะฮะในช่วงนี้พอดี มันก็เลยจะมีเหตุให้ เกิดเรื่องของฟืนไฟเกิดขึ้นเกิดเรื่องของภัยทางยานพาหนะ จะบกเรือ หรืออากาศนะครับในช่วงนี้ได้แต่เขาว่าบกเรืออากาศเนี่ย มันลากไปถึง ช่วงกลางเดือนหน้าเลยนะเออเนี่ยการ spark ของดาวเนี่ย มันลากไปถึงช่วง กลางเดือนหน้าเลยนะครับ ฉะนั้นก็อย่าประมาทนะการเดินทางก็แปลว่า ช่วงปีใหม่นี้นะครับ มันก็คาบเกี่ยวกับดาวแห่งความ รุนแรงดาวแห่งภัยต่างๆเกี่ยวกับยานพาหนะเกิดเพราะฉะนั้นเพื่อน จะเดินทางไปไหนในช่วงจากนี้ไปเช็ครถด้วยนะ เช็คสภาพรถ เบรกหรือถนนหรือเส้นทางดีๆนะฮะ เพราะว่าบางทีแบบเราเชื่อแผนที่มาก ผมก็เจอนะฮะเข้ารกเข้าพงมาหลายที่แล้วนะแต่ยังไม่ได้เกิดอะไรแรงๆนะแต่พาไปนู่นนะฮะเข้าผ่ากลาง ทุ่งนาเฉยเลยนะ ซ้ายขวาเป็นนาถนนแคบๆเล็กๆนะฮะ มันให้ไปทางนั้นเฉยเลยนะครับ แล้วขับไปต้องไกลแล้วแถม ถนน สองข้างทางเป็นนาถูกไหมฮะและถนนแบบแคบๆก็กลายเป็นว่า ขับเบี้ยวนิดเดียวตก ร่องนาแน่ แล้วดันขับไปตั้งไกลแล้วไปเจอ รถอีแตนเขาเข้ามานะฮะเข้ามาไกลเลยด้วย โอ้โหสนุกเลยนะฮะ กลายเป็น ผมก็ต้องถอยคนเดียวนะยาวโอ้โหยาวมากเลยนะโอ้โหถอยแบบสนุกเลย นะฮะเพราะว่า ทางเขาเจ้าถิ่นเราก็ต้องยอมเขานะฮะอะไรอย่างนี้นะฮะคือต้องเช็คทางเช็ครถดีๆแล้วก็เช็คเรื่องของสภาพร่างกายแล้วด้วยนะ โอเคครับเพราะว่าภัยต่างๆมันจะเกิดยุ่งๆในช่วงนี้เกี่ยวกับทรัพย์สินสิ่งของและร่างกายนะครับคุณไฟดูดีนะครับ โอเคครับขอบคุณ Super Thanks ขอบคุณเพื่อนที่เจอกันขอบคุณเพื่อนที่เข้ามา ทั้งคอมเมนต์ไม่คอมเมนต์นะครับเอาตามสะดวกกันเพื่อนนะแล้วขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาเป็น member นะฮะโชคดีมีความสุขนะครับ ดูดูสิบสองราศีฮะ ราศีตุลครับ แล้วก็พิจิกธนูนะครับเรื่องที่ตุลนะฮะวันนี้คนราศีตุลเนี่ย มุมดาวมีอะไรให้ทำเช่นเดินทาง มุมดาวเดินทางการออกงานการเข้าสังคมเด่นมากนะ ถ้าใครที่แบบมี ไอเดียความคิดนะฮะอยากทำอะไร ไปไหนที่ไหนอย่างไรหรือว่าจะไปกับใคร โอเคดวงได้อย่างที่เราต้องการ มีโอกาสได้ไปที่ที่แปลกใหม่หรือว่าที่ที่ไม่ค่อยได้ไปมานานอะไรเงี้ยนะครับ ใครทำงานวันนี้ผลงานดี การคุยการเจรจาเด่น ผู้ใหญ่เมตตา มีความคืบหน้าในภารกิจที่ทำ วันนี้เผื่อมีภารกิจ อะไรที่ต้องเร่งรีบหรือเครียดหรือทำนะฮะโอเคผลลัพธ์ผลงานก็ถือว่าน่าพอใจ มุมดาวการเดินทางระยะสั้นเด่น ไม่ต้องเดินทางไปไหนอะไรเงี้ยนะฮะก็ถือว่าน่าพอใจนะครับ มีโอกาสอะไรมาให้คว้าไว้นะเผื่อมี ไอเดียความคิดนะฮะอยากทำอะไรไปไหนครับโอเค มุมดาวผมมองว่า ข้อสำคัญช่วงนี้คือการใช้ตังค์ ช่วงนี้ใช้เงินคล่องมือนะ อย่างน้อยก็ได้ซื้อของสำคัญที่อยากได้ อย่างน้อยก็มีโอกาสที่จะมีรายรับพิเศษ อย่างน้อยก็มีโอกาสที่จะ มีเงินที่เราคาดไม่ถึงเอออย่างน้อยผมดูว่าได้ซื้อของถูกใจถือว่าใช้เงินคุ้มค่าจริงนะวันนี้นะ
ปากเป็นเอกเลขเป็นโทพูดคุยแล้วได้ตังค์ หรือบางทีจะซื้อของต่อรองก็ได้อย่างที่เราต้องการ คุณดาวต่อมานะครับเรื่องของ เรื่องเรื่องของคนค้าขายหรือว่าใครทำงานสายบริการสวิตนะครับ วันนี้มีโอกาสได้ลูกค้าที่ชื่นใจเข้ามา ดาวคนใหม่ๆเข้ามาดีนะเผื่อจะมี ลูกค้าที่แบบมาหมุนเวียนนะฮะก็เรียกว่า มุมดาวเรื่องของการค้าดี มุมดาวเรื่องของการ หารายได้พิเศษหรือว่า จะบริหารงานต่างๆหรือแก้ปัญหาเด่นนะครับ เรื่องของความรักนะฮะคนโสดช่วงนี้ ระวังเจอคนที่มีคู่แฟนแล้วนะฮะดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวอังคารสัมพันธ์กันเนี่ย มุมดาวความรักมันมีเรื่องที่ทำให้ เรากังวลใจได้นะฮะช่วงนี้ถอยๆก่อนถ้ายังไม่มีคู่ส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วดาวความรักช่วงนี้ ก็ต้องระวังเรื่องของปัญหาชีวิตคู่ คู่ซับคู่ซ้อนนะครับต้องระมัดระวังนะครับ มีปัญหาอะไรที่บางครั้งไม่ทำให้เรากังวล ช่วงนี้พยายาม รักษากายใจดีๆ แล้วก็อย่าอารมณ์เสียง่ายนะครับ แล้วก็ต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายระวังเป็นหวัดเป็นไข้เจ็บคอ ให้ในไวโซครับ เบาหวานความดันไมเกรนใครที่เป็นโรคเหล่านี้ต้องระวังมันปะทุ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้ดวงเสริมนะครับ อย่างน้อยมีเรื่องให้ชื่นใจสบายใจ เสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีมงคลนะครับ ใบหน้าเน้นความสะอาดสว่างสบายตาร่างกายกลิ่นหอมนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสด้วยนะครับในช่วงนี้นะฮะโอเคครับต่อมาชาวราศีพิจิก มุมดาวการเดินทางเด่น การแก้ปัญหาสำคัญได้ ใครที่มีความกังวล ทุกข์ร้อนนะฮะหรือไม่สบายใจ เดี๋ยวมีตัวช่วยเข้ามาทันเวลา มีดวงการ ช่วยเหลือคนนะฮะช่วงนี้ถ้ามีเรื่องไม่สบายใจ หรือเรื่องอะไรก็ตามข้อดีคือ มันจะมีทางแก้ทางออกแล้วก็ มีคนขอความช่วยเหลือแล้วก็สามารถช่วยเหลือได้ วันนี้จะมีการเดินทางนะฮะจะใกล้ไกลก็ตามมีความสุข ได้ไปอะไรพิเศษพิเศษนะฮะ แล้วก็ประการต่อมา ระยะนี้นะครับเรื่องของ ใครที่ทำงานทำงานนะครับวันนี้ผลงานดีนะ พูดคุยเจรจาเด่นมีข่าวดีเรื่องเงินทอง คาดหวังเรื่องเงินทองได้นะครับ เผื่อเพื่อนๆมีไอเดียความคิดที่ จะทำอะไรเกี่ยวข้องกับเงินทั้งรายรับ รายจ่ายหรือซื้ออะไรก็ตามด้วยของที่ดีราคาที่พึงพอใจ หรือคุยโน้มน้าวใจใครก็มีโอกาสสำเร็จนะครับ อะไรที่เกี่ยวข้องเงินทองเจรจาหรือ เขาความคาดหวังเออมันมีลุ้นนะผมมองว่าช่วงนี้เงินทองซื้อจับจ่ายใช้สอยอะไรพิเศษ ซื้อของเพื่อความสุขส่วนตัวแล้วให้กับคนในครอบครัว และมีการเดินทางอยู่บ้างเล็กน้อย แต่ภาพรวมก็ถือว่าการเงินก็ถือว่าน่าพอใจนะครับ การค้าขายเรื่องงานสวิตงานบริการนะครับในช่วงนี้เจอ ลูกค้าที่พอจะโอเค ช่วงนี้ปากเป็นเอกเลขเป็นโทเลยครับ พูดคุยคนรู้สึกดี เชื่อถือเชื่อฟังหรือคุยแล้วเขาก็ รู้สึกแบบเออว่าไงว่ากันกับเรานะฮะฉะนั้นช่วงนี้ มุมดาวเด่นเรื่องของความรัก เด่นเรื่องของเงินทอง เด่นเรื่องการซื้อของ เด่นเรื่องการคุยเรื่องผลประโยชน์ หรือเด่นเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องของเงินทองหรือว่าหนี้สิน มุมดาวก็ดีครับผมมองเพื่อนๆครับเผื่อจะ หาวิธีกระตุ้นยอดขายเผื่อจะ หาวิธีดึงลูกค้าเก่าๆอะไรก็ตามเผื่อเรามี ไอเดียอะไรที่นอกเหนือจากงานทั่วไปนะฮะเอามาใช้เอามาทำเอามาทดสอบทดลองในช่วงนี้ได้นะครับ ต่อมาเรื่องความรักนะฮะคนโสดวันนี้วันดีครับ คือโสดแล้วคุยกับใครคนรู้สึกดีชอบนะ คุยแล้วมันสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องได้นะ คุยแล้วมันแบบต่อยอดได้นะฮะส่วนคนที่ไม่คุยแฟนแล้ว เราความรักช่วงนี้เด่นนะครับ ความรักถือว่าเด่นในตรงที่เวลาที่แบบคุย มีปฏิสัมพันธ์มีกิจกรรมทำได้ด้วยกัน หรือพึ่งพาอาศัยกันได้อยู่นะฮะแต่ดูเขาจะยุ่งๆหน่อยนะฮะ ถึงแม้วันหยุดบางทีเรายุ่งเขายุ่งในเวลาที่เหลื่อมกันนะฮะมันไม่ค่อยตรงกันก็ไม่เป็นไร ยังพอเข้าใจหรือพอพึ่งพาได้อยู่นะฮะ ต่อมานะครับเรื่องของ สุขภาพร่างกายระวังเป็นหวัดเป็นไข้ ร้อนในเจ็บคอที่ในใบสวครับ ก็ห่วงเรื่องของ ความดันเบาหวานไมเกรนนะฮะใครที่เป็นช่วงนี้ระวังปะทุกันมาได้ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้ดวงเด่นนะฮะช่วงนี้แบบมีอะไรที่เออทำให้เราชื่นใจ ทำให้เราสบายใจทำให้เราสุขใจ สีนะครับหรือว่าเสน่ห์ เน้นสีเรียบง่ายใบหน้าแต่งหน้าแนวเรียบง่ายหรือแนวสบายๆตาได้นะฮะ ร่างกายกลิ่นหอมด้วยนะครับ จริงๆลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้ทำให้เราชื่นใจนะ ต่อมาครับชาวราศีธนูครับ กิจกรรมภารกิจ ความคาดหวังต่างๆถือว่าน่าพอใจ สิ่งใดที่คิดทำหรือ ลุยคุยแก้หรือว่าทำอะไรก็ตามช่วงนี้สามารถจะ ลงมือได้นะครับ งานเด่นเคลียร์ปัญหาได้ จัดการเรื่องสำคัญสำคัญได้ดี การเจรจาน่าพอใจ อะไรที่แบบทุกข์กังวลหรือวิตก หรือมีตัวช่วยมีทางแก้ทางออกนะครับ มุมดาวการจัดการงานเชิงรุกเด่น เพื่อต้องทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษก็สามารถทำได้ เรียกว่าวันนี้ทำอะไรได้หลายอย่างนะครับ แล้วก็ ดาวพระจันทร์โคจรทับช่วงนี้ระวัง มีการเปลี่ยนแผนบ้างเล็กน้อย แต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ อย่างน้อยมีเรื่องดีๆมากกว่าช่วงวันสองวันที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ช่วงนี้มีคนเดือดร้อนขอความช่วยเหลือ ซึ่งเราก็สามารถช่วยเหลือได้นะครับ ภารกิจจุกจิกค่อนข้างเยอะหน่อยแล้วก็ เรื่องเงินทองนะฮะค่าใช้จ่ายเป็นค่าใช้จ่ายจุกจิกนะ ต้องซื้ออะไรที่เกี่ยวข้องกับบ้าน ครอบครัวเดินทาง หรือกิจกรรมอะไรที่แบบอยากกิน อะไรที่เกี่ยวกับช็อปเล็กๆน้อยๆนะฮะช่วงนี้ค่าใช้จ่ายจุกจิกค่อนข้างเยอะหน่อย แล้วก็มุมดาวเกี่ยวกับการ เรียกว่าการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนครับ มีดวงข่าวดีนะฮะใครที่ค้าขาย หรือหวังผลหรือทำกำไรพิเศษครับก็ถือว่า มีข่าวดีที่เราคอย ใครค้าขายสามารถกระตุ้นยอดขายทำกำไรพิเศษได้ มีดวงเกี่ยวกับการ คิดอะไรใหม่ๆนะฮะก็สามารถลงมือทำได้ ที่ผมมองวันนี้ดาวจันทร์อังคาร อาทิตย์นะครับรวมกันเนี่ยดาวมันเด่น ในเรื่องของไอเดียแล้วก็ชื่อเสียงในสายงานที่เราทำอยู่ คิดหวังหรือทำอะไรก็ตามมีคนเห็นคุณค่านะฮะพยายาม ช่วงนี้สร้างผลงานออกมาให้เต็มที่นะฮะ เรื่องของเงินทองหมดแล้วแล้วก็เรื่องของความรัก ช่วงนี้เสน่ห์แรงครับ คนที่โสดระวังเจอคนที่มีคู่แฟนนะครับ ส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วช่วงนี้ดาวความรักก็เด่น จริงๆเป็นดวงที่ช่วยเหลือกันดี เป็นดวงที่พึ่งพาอาศัยได้เป็นดวงที่ พอจะ ให้ช่วยเรื่องสำคัญก็สำเร็จนะฮะ มุมดาวไม่เสียมุมดาวมีเรื่องเด่นๆซะอีกนะฮะ ในช่วงนี้ที่เราทำแล้วถือว่าน่าพอใจ มีอะไรพึ่งพาได้ก็โอเคนะครับ ลูกสุขภาพร่างกายช่วงนี้ระวังพักผ่อนนอนไม่พอ ถ้าในวัยสวครับมีความเครียดกังวลนะฮะหรือว่าระวังความเครียดแฝง แล้วก็ไม่ค่อยสบายสบายตัว ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้ดวงเสริมนะฮะมีเรื่องให้ชื่นใจ มีอะไรก็พึ่งพาอาศัยช่วยเหลือเกื้อกูลแก้ปัญหาระหว่างกันได้การแก้ปัญหาระหว่างกันหรือช่วยเหลือกันและกันได้ดี มีเรื่องให้เราภูมิใจ เสน่ห์เสื้อผ้าเน้นทูโทนสองสี หัวให้เด่นไปหน้าเน้นความสะอาดสว่างสบายตา ร่างกายกลิ่นหอมนะครับจบครับขอบคุณที่ตามครับมีความสุขมากนะครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ